ใครเอากล่องมาวางหน้าบ้านคนอื่นมั่วซั่วแบบนี้เนี่ย
ทุกอย่างมีเหตุผลของมัน และสิ่งที่ได้รับ นั่นคือเวรกรรมของแก
พ่อ อีน้ำว้ามันไม่เลิกยุ่งกับฟีฟ่าสักที พวกมันแต่งงานกันแล้วด้วย
น่าจะร้องไห้ทำไมตั้งแต่เด็กจนโต ฉันสอนแกแล้วใช่ไหมก็ให้ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้มา แม้จะต้องใช้วิธีสกปรกก็ตาม เรื่องเนี้ย ฉันจัดการเอง อืม ผู้หญิงคนนี้ ไปจัดการมันซะ
ครับ
เออแล้วอย่าลืมนะ ถ่ายคลิปมาด้วย
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวฉันจะพาคุณเดินดูห้องก่อนนะคะ
เอ่อคุณน้ำว้าดูเหนื่อยๆนะครับทานน้ำก่อนไหมครับ
ขอบคุณค่ะ ภายในห้องของเราเนี่ยนะคะ จะเห็นวิวชัดเจนทุกห้องเลยค่ะ แล้วก็แสง ดีมากด้วยค่ะ เดี๋ยวฉันขอตัวไปห้องน้ำก่อนนะคะ
สี สี ไม่เป็นไรนะพ่อแม่น้ำว้าเนี่ยเขาคงโมโหมาก ก็เลยแกล้งซีแบบนี้ ไม่เป็นไรนะซี สามทุ่มกูจะพามันออกไปนอกบ้าน มึงวางกล่องไว้หน้าบ้านก็พอ ซี พี่ลืมโทรศัพท์รออยู่ที่รถก่อนนะแล้วก็ใจเย็นๆ ฟังเพลงแล้วก็ดูอะไรบนรถก็ได้
พี่รีบเอาของแล้วพี่รีบมานะ
อืม ถึงเวลาของมึงแล้ว
จะโทษก็โทษตัวเองนะ ดันมายุ่งกับผู้ชายฉันก่อน ฉันไม่ได้เป็นคนทำฉันแค่ให้พ่อมาทำลายชื่อเสียงแกฉันไม่ได้ตั้งใจฉันไม่ได้ตั้งใจออกไป ออกไป ออกไป คิดว่าเกาะฟีฟ่าแล้วจะสบายเหรอ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอก นี่แค่คำเตือน ถ้าไม่ถอยออกไป โดนดีแน่ ฟีฟ่าฟีฟ่า น้ำว้า น้ำว้ามันมาแล้วมันมาแล้วพี่ฟ้าพี่ฟ้าช่วยหน่อย
นี่สิ เธอเป็นบ้าอะไรของเธอวะเนี่ยหรือว่าเครียดจนเป็นบ้าไปแล้วฮะ งั้นเอางี้ ไปรักษาให้หายแล้วค่อยกลับมา ฮัลโหลครับ โรงพยาบาลศรีธัญญาใช่ไหมครับ ช่วยมารับคนด่วนเลยครับ
พี่ฟ้าหนูไม่ได้เป็นบ้านะ
คนไข้คะหยุดก่อนค่ะ คุณคะ ฉันขอพาตัวคนไข้ไปรับการรักษาก่อนนะคะ
พี่ฟ้าพี่ฟ้า หนูไม่เป็น
นี่คนไข้คะหยุดก่อนค่ะ ตั้งสติแล้วฟังฉันดีๆนะคะ ตอนนี้อาการทางจิตของคุณมันหนักมากแล้ว ฉันแนะนำให้คุณเข้ารับการรักษาก่อนค่ะ เชื่อฉันนะคะ ไปค่ะ ไปเชื่อฉันนะคะ
พี่ฟ้า พี่ พี่ไม่ไปรับหนูเลยเหรอ
เอ้า นี่มึงหนีออกมาจากโรงพยาบาลบ้าไวเหมือนกันนะเนี่ย งั้นก็ดี ไหนๆก็มาถึงนี่แล้วเนี่ย เซ็นเอกสารนี่ครับ
ที่แท้ มึงก็เป็นคนทำเองเหรอ ให้ตาย กูก็ไม่อยาก
ได้ ถ้ามึงไม่อยากหย่ากับกูเนี่ย กู จะส่งมึงไปโรงพยาบาลบ้าต่อ นี่ มึงอย่าลืมสิ ว่าตอนเนี้ย เหลือกูแค่คนเดียวนะที่เป็นญาติของมึง และถ้ากูบอกคนอื่นว่ามึงบ้าเนี่ย มึงมันก็บ้า <laughs>
พี่ พี่ไม่รักหนูเลยเหรอ
รู้สึกสิ รู้สึกเกลียดมึงมากกว่า
กู มันบ้าเอง ที่ไปชอบผู้ชายอย่างมึงอะ ที่มึงเข้ามาในชีวิตกูเนี่ย เพราะเรื่องเงินใช่ไหม
กูว่า มึงน่ะคิดผิดแล้วแหละ ที่กูทำไปทั้งหมดเนี่ย มันก็เพื่อน้ำว้า ถ้าเทียบกับเงินแล้วเนี่ย กูต้องการชีวิตแลกชีวิตมากกว่า กูว่าแบบนี้ มันยุติธรรมกับมึงมากแล้วนะ
ใช่ กูแพ้ แต่มึงก็ไม่ได้ชนะ คนที่มึงรักเนี่ย มันไม่ฟื้นคืนมาหรอก อีนาวามันชีวิตสั้น บุญน้อย ยมมาบาล ลากตัวมันไปแล้ว
นี่
น้ำว้าตื่นแล้วรีบมาโรงพยาบาลเลยนะ
เกิดอะไรขึ้น นี่มึงหลอกกูเหรอ
ใช่ กูหลอกมึง แล้วตอนเนี้ย น้ำว้าก็ฟื้นแล้ว ถึงเวลาที่มึงเนี่ยต้องไปคุกเข่าต่อหน้าเขา ให้เขาเนี่ยยกโทษให้มึงเข้าใจใช่ไหม ลุกขึ้นมา ไป
ไป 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 ไป
น้ำว้าตื่นแล้ว กูบอกให้มึงก้ม ก้มดิก้มดิวะ
คุณฟีฟ่าครับ เดี๋ยวผมจัดการครับ
ไอ้พวกเลวพวกมึงพวกมึงต้องนรกพวกมึงต้องนรก
มึงนะหากที่ต้องตกนรก น้ำว้า พี่ขอโทษนะ พี่ขอโทษจริงๆ พี่แก้แค้นให้แล้วนะ หลับสบายดีไหม
พี่นานขนาดนี้แล้วอ่ะพี่ยังใช้รถคันเดิมอยู่เหรอ
แน่นอนสิครับ รถคันนี้เป็นเพื่อนที่อยู่เคียงข้างพี่ตลอดเลยนะ เป็นสักขีพยานความรักของเราสองคนด้วย พี่เนี่ย ไม่ยอมเปลี่ยนคันใหม่หรอก ไป น้ำว้า ถึงทุกอย่างจะเปลี่ยนไป แต่ความรู้สึกในใจพี่เนี่ยไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะ แต่งงานกันเถอะ
อืม พี่ อะไรที่มันผ่านมาแล้วอ่ะก็ให้มันผ่านไปเถอะนะอย่าเก็บไปใส่ใจเลย เราไปกันดีกว่า